กราบสวัสดี FC สุภูสุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟท่อ 1 2 3 นิ้วบางส่วนนะครับวันที่ 18 นะครับเดือน 8 นะครับปี 68นะครับบ้านโนนสมบูรณ์นะครับบั้งที่ 1น้องอันดานะครับ70 80ได้135 คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ 2 นะครับต้มเบิดฐานนะครับ75 80ได้140 คะแนนไม่ผ่านนะครับต้มเบิดฐานอีหลีนะครับบั้งที่ 3 เพิ่งสยามนะครับ65 70ได้20 คะแนนไม่ผ่านนะครับน่าจะหางขาดนะครับส่วนมากไฟได้20 คะแนนหางขาดนะครับบั้งที่ 4 เพชรมิ่งเมืองนะครับ94 4 วิได้335 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ 5 เจ๊อ้อมนะครับ95 เพียง 300ได้350 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ 6 เขียวไพลินนะครับ70 เบอร์เดียวได้260 คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ 7 ประธานเน่งนะครับ75 85 เจ้านะครับบั้งที่ 8 น้องสวรรค์นะครับ87 92 ได้240 คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ 9 ป๋าอุทัยนะครับ80 85 ได้400 พอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ 10 สีคู่นะครับ69 74 ได้325 คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ 11 เพิ่งสยามนะครับ67 65 70 ได้290 คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ 12 สาวลำซิ่งนะครับ60 เบอร์เดียวได้285 คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ 13 ทุยเสียงทองนะครับ75 เบอร์เดียวได้263 คะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไว้หนักเลยนะครับบั้งที่ 14 หนุ่มรถไถนะครับ77 82 ได้292 คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ 15 ธนพัฒน์นะครับ85 5 วิได้400 พอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ 16 ประธานเน่งนะครับ75 80 ได้395 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ 17 เพชรมิ่งเมืองนะครับ96 6 วิได้345 คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ 18 น้องสวรรค์นะครับ83 88 ได้278 คะแนนไม่ผ่านนะครับแพ้5 วิบั้งที่ 19 นะครับทอ3นะครับหนุ่มพระเดชรนะครับ95 เพียง 300 ได้320 คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ 20 แบงค์ทองนะครับ80 85 375 คะแนนผ่านหวานเตรียมนะครับโอ้ดีใจกับบ่าวแบงค์นำนะครับเก่งคักนะครับบั้งที่ 21 สอศรีวิมลนะครับ70 เบอร์เดียวหายเจ้านะครับบั้งที่ 22หนุ่มภูเก็ตนะครับ82 92 ได้332 คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ 23 เจอ้อมนะครับ97 กับ 2 วินะครับหลาก 2 วินะครับได้357 คะแนนผ่านนะครับโอ้เจออมผ่านถึง 2 แล้วนะครับบั้งแรกเจออมได้350บั้งที่ 2 ได้357โอ้คูมันเนาะ <laughs> บั้งที่ 24 ดวงดีนะครับ70 เบอร์70 80นะครับได้235 คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ 25 มหาเติงนะครับ70 80 ได้330 คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ 26 รถไถนะครับ77 82 ได้317 คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ 27 บิ๊กฮัมนะครับ62 เบอร์เดียวนะครับได้300 พอดีผ่านนะครับบั้งที่ 23 เทพศิรินนะครับเพียง 20 ได้ 345 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 29 น้ำหวานแทรกเตอร์นะครับ 80 เบอร์เดียว ได้ 335 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 30 สยาม 74 นะครับ <laughs> สยาม 74 เบอร์เดียว ได้ 282 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 31 สมหวังนะครับ 80 90 ได้ 105 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บ่สมหวังเลยนะครับ <laughs> แพ้ครับ บั้งที่ 32 ยางพารานะครับ 5 วิ 15 วิ ได้ 310 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 33 ท่อ 3 นะครับ คนเลี้ยงหมูนะครับ 25 50 ได้ 345 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 34 หนุ่มภูเก็ตนะครับ 84 94 ได้ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 35 ท่อ 3 อัมพวันนะครับ 10 30 ได้ 265 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 36 ธนพัฒน์นะครับ เพียง 10 ได้ 395 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 37 ดวงดีนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 305 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 38 หงฟ้าท่าไฮนะครับ เพียง 20 ได้ 365 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 39 ยมทูตหมูนะครับ 85 93 ได้ 145 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 40 อ้ายซื่อแบงค์นะครับ 5 วิ 15 วิได้ 300 พอดี แพ้นะครับ ป๊าด บั้งไฟได้ 300 แพ้เสยนะครับ เพราะว่าแพ้ 5 วินะครับ ราคาสูงไปแล้วนะครับผม ดีใจนำผู้โชคผู้หมาน ผู้บ่หมานสู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ